สวัสดีค่ะ พบกับรายการ DOCA variety นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในรั้วกองทัพบกกันค่ะ โดย DOCA variety ในวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาชมกับบรรยากาศของพิธีรับมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของข้าราชการภายในกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ ซึ่งน้องๆนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความรู้ความสามารถพิเศษ ขยันตั้งใจทั้งภาควิชาการและภาคปฏิบัติ ถือว่าเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศชาติในอนาคตด้วยค่ะ โดยโครงการนี้นะคะเกิดขึ้นได้เพราะว่าผู้บังคับบัญชาของกรมกิจการพลเรือนทหารบกของเราค่ะ ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษาของเด็กๆ อันจะก่อให้เกิดผลดีในการพัฒนาประสิทธิภาพบุตรของกำลังพล ให้น้องๆเด็กรุ่นใหม่นะคะ มีความประพฤติดีอยู่ในระเบียบวินัย ขยันหมั่นเพียรใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาค่ะ เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และช่วยพัฒนาประเทศของเราต่อไปได้ในอนาคตค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวของกำลังพล พร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลของกรมกิจการพลเรือนทหารบกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกพลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันรวมทั้งไปสัมภาษณ์น้องๆที่ได้รับมอบทุนการศึกษาไปกันค่ะ
ก็อยากจะฝากกับพวกเราไว้ว่าเราจะเรียนนะครับ เรียนแล้วเราสามารถที่จะ มีหน้าที่มีงานนะครับ มีค่าตอบแทนที่ดี เราก็ต้องคิดว่าเราควรจะทำอย่างไร ไม่สายเกินไปนะครับ ที่เราจะเข้าใจแล้วให้ความสำคัญของ ภาษา ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้บัญชาทุกระดับนะครับ ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ในเรื่องของการจัดทุนการศึกษาต่างๆนะครับลงมาสู่บุตรหลานของกำลังพลครอบครัวในวันนี้ในปีนี้ นะครับ แล้วก็ยินดีกับลูกๆผู้ปกครอง ทุกท่านทุกคนที่ได้รับ ทุนในปีนี้ แล้วก็หวังว่าปีหน้านะคงจะ มีผลการศึกษาหรือผลการเรียนนะครับที่ดียิ่งยิ่งขึ้น นะต่อไป
ขอขอบคุณกรมกิจการพลเรือนทหารบกที่มอบทุนการศึกษานี้ให้กับหนู หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน และจะมาเป็นประโยชน์เพื่อสังคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณกรมกิจการพลเรือนทหารบกที่มอบทุนให้ผมครับ ผมสัญญาว่าโตขึ้นผมจะเป็นคนดี และรับใช้สังคมและประเทศชาติครับ
โดยในปีนี้นะคะ ปี 2563 พิเศษกว่าปีก่อนๆที่เคยมีการรับมอบทุนมาค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ได้มีการเพิ่มทุนการศึกษาให้กับบุตรที่มีความสามารถพิเศษจำนวน 5 ประเภทด้วยกันค่ะ ไปเริ่มที่ทุนประเภทแรกค่ะ ทุนด้านกีฬา ประเภทที่ 2 นะคะ ทุนด้านศิลปวัฒนธรรม ประเภทที่ 3 ค่ะ ทุนโครงการดิจิทัล Gen Z ประเภทที่ 4 ค่ะ ทุนด้านสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม และสุดท้ายประเภทที่ 5 ทุนกิจกรรมนอกหลักสูตรสำหรับน้องๆที่เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนหรือว่าองค์กรนะคะ เช่นน้องๆที่เป็นประธานนักเรียน กิจกรรมนักเรียน ผู้นำชมรมต่างๆค่ะ และนี่แหละค่ะคือภาพรวมของกิจกรรมการรับมอบทุนการศึกษาที่เกิดขึ้นภายในกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ เพราะว่าผู้บังคับบัญชาของเรานั้นเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ ครอบครัวของกำลังพลก็เหมือนครอบครัวของกรมกิจการพลเรือนทหารบกของเราค่ะ เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้หมดเวลาของ DOCA variety แล้วนะคะ แป้งกับน้องๆขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ